รู้เพราะว่าเราแอร์ไปไม่ทันแต่ว่า
หายไปจากเกมนี้แบบเป็นเวลานานเลยนะครับผมอันนี้คือคือเกมคราฟแบนเนาะซึ่ง
สองอ่าแต่ว่า เราซื้อมาในราคาเออ
ซึ่งซึ่งแบบมันแบบ
มีกล่องหนึ่งซื้อมาในราคารวมเซลล์พันสี่แล้วก็อีกสองกล่องรวมเซลล์มาพันเจ็ด
คือผมแบบไม่ได้ค่อยได้โหลดมาเล่นนะเพราะเนื่องจากหลักๆเลยผม ผมมาเล่นของของ
ต้องบอกว่าที่มันตัวเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่น้องมาถึงไทย
ของที่แบบคล้ายๆกันอะ
อ่าถูก
ใช่
แล้วก็ตัว Baby Three เนี่ย จุดเด่นของเขาคือเขาจะเป็นตุ๊กตาขนที่หน้าตาน่ารักแล้วก็มีสีตา
อ่า
มีอะไรอย่างเงี้ย คือเปลี่ยนแบบ
โหลดเร็วๆดิวะ
มีไม่ค่อยมีจ้ะ
กูเริ่มเกี่ยวเกินแล้วเนี่ยเอ
ก็
อ
มาสุ่มในสุ่มลุ้นตาลุ้นสีลุ้นตัวอีก
เออเดี๋ยวนะ
ซึ่งรอบนี้นะคะสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็จะมีทั้งหมด
แปดแบบ
ที่โล่งๆแบบนี้มีโอกาสเจอหมู่บ้านเอ็น
กับสองตัว
พี ซี
หายากเรียกว่าหายากดีกว่า แล้วก็สองตัว secret นั่นเองค่ะ ตามนี้เลย
เย้ซึ่งตัว Secret เนี่ย ที่เป็นตัว Secret แบบ
มาตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย ตรงเนี้ยอย่างโล่งเลย
สุดๆอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นหมา
โคตรโล่งเลย
ใช่ไหม เป็นหมาขน่สี
ใช
แต่เอาจริงๆแล้วที่ผมไปดูอ่ะคือ
ออกเทาๆหน่อย
อืมหมาน่ารักมาก
อืม
หมู่บ้านเอ็น
ซึ่งโอกาสออกนี่ก็คือยากเหมือนกันนะคะ
พี ซีมันจะอยู่ตรงมุมป่าเลยอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าแค่ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ว่าตัวที่เป็นเอ่อฮอตฮิตก็คือน้องกระต่ายสีชมพูหูตกกับน้องกระต่ายสีม่วงตัวนี้เนี่ยก็หายากเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่
แต่รู้ไหม ปางเปิด Baby Three เนี่ย เปิดเล่นๆสามกล่องเนี่ย ได้อะไร
แกะ แกะทุกตัว
ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นใคร
แต่ถ้าแกมาเปิดของฉันได้แกะอีกอะ
ก็ ก็เป็นยอดนักแกะ
อ่ะ
มางั้นเดี๋ยวเราเปิดกันที่กล่องแรกเลยดีกว่านะคะพ
เอากล่องนี้เลยของคัตตันขอเริ่มต้นกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ของแจง
เอาพี่แจงอยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวแบบที่เป็นตัว
เออ
secret กับ super secret อะ
เดี๋ยวนะ
ฉันอยากได้ตัวกระต่ายนะจริงๆอะ
อืม
ตัวกระต่ายก็คือไม่ต้องหูตกก็ได้หูแบบ
หูตก
เอาอยากเอาตัว
ว่ามัดโบก็ได้
อืมอยากได้หูตก
อ้าว
คือจะบอกว่า Baby Three อ่ะตัวกระต่ายอ่ะ ราคาแรงที่สุดแล้วนะคะของ
อืม
วี สาม ถ้าไม่รวมกับตัวเออ
สูตรลดการอมน้ำมัน ลดโซเดียม กรอบ อร่อย ใหม่แป้งชุบทอดจากรสดีหนึ่ง
เออ secret
แต่มันน่ารักสุดจริงๆนะ
ใช่
เพราะว่ามันรู้สึกแบบตัวมัน balance อะแต่แป้งอะอยากได้ช้าง
ฟางอยากได้ตัวไหน
ฉันอยากได้ตัว
กระต่าย แกะ
แกะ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 ก็ได้นะเพราะว่าแกะมีลูกแกะละอยากได้แกะบ้าง
อ่ะ จริงๆอ่ะแจงชอบทุกตัวนะ แต่ว่ามันจะมีตัวที่เราไม่อยากได้เนาะเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะไม่อยากได้มันหรอกแต่ว่า
ไก่
ไม่อยากได้ไก่กับช้าง
ทำไมอ่ะ
อยากได้ช้าง
ไม่รู้อ่ะไม่อยากได้ไก่กับช้างอ่ะ
แกะน่ารักออก
ก็ไม่ชอบอ่ะ
เขาบอกว่า Baby Three เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนตาใหม่เป็นตาพิเศษก็คือเป็นตาสีเหลือง
อ้าวเหรอ
ที่เขายังไม่มีใครแบบว่าคือมันจะออกมาในซีรีส์ของนักสัตว์น่าจะเป็น baby นักสัตว์ที่เป็นตัวนั่งอ่ะ
อืม แต่นักสัตว์นี่ก็ไอ้นี่นะมีแบบ กลุ่ม A กับกลุ่ม B
อืมเขาบอกว่าสี เหลืองตาสีเหลืองใสสีเหลืองหายากมาก
อุ้ยไม่แน่อาจจะมาแบบตัวใหญ่ของเราก็ได้
อาจจะมา
มาเราเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะคะ ไม่รีรอแล้วรออยู่โอ้ตื่นเต้นว่ะ
เปลี่ยนด่าน นี่แหละคือด่านที่ผมล้างบาป
เราจะดูพร้อมกันนะคะเจนก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยขนฟูมาก
ขอจับขอจับหน่อย
พี่ขนฟูจริง
ไม่ได้แต่แบบมือเรา
ฟูวะ
ทีนี้
เปื้อน
ฟู ฉันเจอเท้ามันเฮ้ย
ไปไหน ไปไหน
หนึ่งสอง
ดู โชคดีนะมึง ไป โอ้โหแต่หมัว
เจน่านะคะ เป็นตัวหมา
สมน้ำหน้า
ว่าหรือเปล่า
ไม่นะโกเลมเราตายไปหนึ่งตัว อัปเกรด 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 มึงอยากให้กูอัปเกรดได้ไหม
มีการ์ดไหมมีการ์ดไหม
อุ้ยมามา
เฮ้ย เอาอีกแล้วอ่ะอุ้ยดวงผู้หญิงมีอะไรขนาดนั้นน่ะเวอร์
โอ้แต่ฉากมันสวยขึ้นนะ
มือสั่นเลย มือ
ศัตรูตัวฉกาจของกอ
สั่นเลยเจ วีตัวนี้นะคะเป็นน้องหมาสีเทา แต่เราได้สีชมพู
ล้างบาป ล้างบาปปุ๊บมันไม่ตายใช่ไหม
เราก็เอาอีกแล้วนะเปิดกล่องแรกได้ super secret
งานอีกสองกล่องไม่เสร็จแล้วปะ
เฮ้ย
เนื้อแน่นแผ่วหนอกล่องของได้ทุกเวลาซันสุถุงดูดเจลลี่ดริง
อืม ฟินขั้นสุดกับยูโรช็อกโกพาย
จะลองพาไปด้วย
วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องสุ่ม
ขอไปหน่อย
Baby Tee
แท็ก
มาการองแรบบิท
กระต่ายทั้งกล่องเลย
ตัวที่ทำได้จะเป็น
ไม่ต้องมา
สุ่ม Baby Tee ทั้งหมดที่เราจะ รอเป็นอะไรอ่ะ อ๋อโอเค
อืม
รู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมทันเลย
รู้เรื่อง
คือตอนนี้เนี่ย Baby Tee เขาจะมี วี หนึ่ง วี สอง วี สาม มีผลไม้ มีสัตว์ทะเล มีสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเฮ้ยแต่ยังไม่ออก
เออแต่ยังไม่ออกอันนี้ต้องรอก่อน วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องสุ่ม Baby Tee วี ไหน วี ไหน เอออะไรก็ไม่รู้
อันนี้เป็น Golden มาการอง
กระต่าย
Rabbit นะคะว้า
อ๋อมาการอง
ว
Rabbit Stuffed Blind Box นั่นเองนะคะ เป็นกระต่ายทั้งกล่องเลย
ลาย
มาเราจะมา
ลาย
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเปิดเราต้องมาดูตัวกันก่อน
นี่ต้องบอกก่อนว่าความพิเศษของบล็อกนี้นะคะทุกคนคือเขาจะมีกระต่ายมากหน้าหลายตา
แตก
มีสิบสองตัว
คือทุกตัวเป็นกระต่ายหมดเลย
ใช่
นั่นก็คือสุ่มแล้วนะ
โอ้
สุ่มสองคือเขาจะต้องสุ่มชุด
โอ้
ที่มาในนี้ด้วย
อ๋อ นี่นี่นี่เขามีชุดให้ดูด้วยนะคะทุกคนดูนี่
อ่ะดู สุ่มทั้ง
บายาบงไฟกะหังบี
รอบนี้เราจะมาพิสูจน์กันให้เห็นกันชัดๆกันไปเลยว่า Baby Three สิบสองราศีบล็อก A และบล็อก B จะซ้ำกันจริงหรือเปล่า เราเรื่องแล้วว่าบล็อก B เป็นบล็อก B จะซ้ำกันจริงไหม
แกตายยังไง
ค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของแจนทุกคนด้วยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเรามาเปิดกล่องสุ่มกันอีกแล้วแหมหลายคนเดินมาเปิดกล่องสุ่มกันเลยไปแน่นอนคนแรกทุกคนเข้าใจแล้วว่าแจนจะเปิดอะไร แต่ บอกเลยว่ารอบนี้สิ่งที่เราจะเอามาเปิดก็คือ Baby Three นะคะ สิบสอง ราศี Secret ของเรานั่นเองค่ะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่า Baby Three สิบสอง ราศีของเราอันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งบล็อก A บล็อก B เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนดูตรงข้างๆกล่องข้างๆกล่องเนี่ยเขาจะเห็นหมีด้วยนะมีหมู วัว มีเสือกระต่าย ลิง ไก่ งู
No
มังกร มีอะไรนะลาเหรอแพะ
โกเลมกูเด็ดอืมเออเออเออล้างแค้นล้างแค้นล้างแค้น
แกะ หมาหนู แล้วก็มีตัว secret ประเด็นก็คือในหนึ่งบล็อกเนี่ย มันจะมีทั้งหมด หกกล่องด้วยกัน แต่มันมีตัวปกติทั้งหมด สิบสอง ตัว ซึ่งหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะซื้อไม่ครบนะเนี่ย ใช่ค่ะ ถ้าซื้อบล็อกเดียวก็จะไม่ครบอยู่แล้วค่ะ แล้วทีนี้เหมือนเราในกลุ่มเนี่ยเขามีการคุยกันว่า Baby Three สิบสอง ราศีเขาจะมีการแบ่งเป็นบล็อก A และบล็อก B ประเด็นก็คือบางคนบอกว่ารอบนี้เปิดบล็อก A แต่พอไปเปิดบล็อก B ก็ได้ตัวซ้ำอยู่ดีสรุปแล้ว A กับ B มันซ้ำ
อือหือมาอืมมาเออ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 โจมตี โจมตีมันปีนาฟอไม้ตายหนึ่งโอ้โห
A B เราได้
เราต้องบ้านกี่ตัวนั่น
B
แม้แต่เพื่อนกับผมก็ยังไม่รอด
ตั้งนะ
บล็อกไอรอน
ไอ้ยา นักเป็นอวกาศ การสร้างใจที่ใหญ่ไทย ใจที่ที่
บล็อกที่เอามาเปิดนะคะ ถ้าสมมุติว่า A B มันไม่ซ้ำกันจริงๆ เราต้องได้ตัวทั้งหมดครบแล้วเดี๋ยวพอไปตามเก็บ secret ก็ทั้ง คนละบล็อกก็คือเขาจะแบบสลับกันใช่ไหมอย่างเงี้ยมันจะเป็น A หนึ่ง นั่นคือสิบสองชีวิตชองงอะไรคือสิบสองชีวิตชอใครรู้บอกฉัน
ชอคือราศีไงภาษาจีนไง
อ๋อชอคือราศีของภาษาจีนบล็อกนี้คือบล็อก A เราจะมาเปิดพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะทุกคนและกล่องที่เราจะเอามาเปิดเป็นกล่องแรกก็คือ
เหลือไหม เออไม่ผมเราสามารถทำอย่างนี้ก็ได้เลยนี่หว่า
มีหู ที่สำคัญเยอะและหนึ่งสองสามอุ้ย ตาร้องไห้ด้วยนะคะ เป็นน้องลิงตาร้องไห้ค่ะแล้วขนเขาแบบนุ่มมาก ของซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมีตาที่มันมีน้ำอยู่ข้างในแล้วมันกลิ้งได้แต่อยากได้อันนั้นมากกว่าอีกอะอยากได้มากเพราะเขาบอกว่ามันเป็นหน้าที่หายากมากสิบสองกล่องในวันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ แต่เราจะพยายามเปิดให้ได้
อะ
ไม่ใช่นะ
ออกหัว
ทาดา ทำไมเขาต้องเขียนว่าผมหมา อ๋อเป็นจอค่ะขอโทษอันนี้หมาเหรอลูกเพิ่งรู้อ๋อหมาค่ะหมาอ๋อมีหูตรงนี้
ก็คือไปทำยังไง
หมาไม่ใช่ลิงค่ะกล่องที่สองค่ะของบล็อกเอมาดูค่ะ
กองทัพ โอ้โหไอ้ธนู ธนูนี่โกง
ว้ายหนูน่ารัก หนูสีฟ้ามาก บอกเลยว่าบล็อกที่มันมีของสิบสองราศีเนี่ย ดีนะ อันนี้เป็นบล็อกเอหมดเลยแล้วก็เขามีความกลิ้ง
ไอ้เนี่ย
มีความไม่ต้องห่วง resale นะจ๊ะเออ เหลือหนึ่งกล่องที่เราจะได้ของเป็นกระต่ายได้ไหมอยากได้กระต่ายอ่ะ
เอาตกลงไปเอามาโง่แล้ว รัวๆเลยลูก รัวๆเลยลูก
ที่เรามา
หมดแล้ว
ไม่บอกไม่หรอกจริงเหรอเปิดมาสามตัวให้มันกลิ้งเลยอ่ะ ร้องไห้มันกลิ้ง หนึ่งสอง หมู
โอ้ยเราเล่น
เนอะโกเลมกูตายหมดเลยสัตว์
แล้ว เปิดมาได้ตาร้องไห้แบบนี้เยอะเลยนะคะแต่ยังไม่มีอันไหนที่กลิ้งได้เลยอ่ะตัวที่แจงได้คือน้องหมูนั่นเองค่ะแก้มสตรอเบอรี่ด้วยน่ารักเหมือนกันค่ะ กล่องที่ เปิดมาดีกว่าของที่สาม
รู้แล้ว
ไก่ไก่ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
น่าจะกินเพลงช้านะ
จะเต้นเป็นไม่ได้หรอ ไม่ได้กินเลยน้องไก่ ไก่เนี่ยก็น่ารักนะคะเป็นตัวเหลืองดูตามันดิ ล็อตนี้ที่เขาทำออกมาตาดีนะ
ใช่
ล็อกเลย
คือบางตัวตามันจะแบบ
ไม่ขยับเลย ตามันจะลอกมันจะดูแบบ โอเคค่ะและกล่องสุดท้ายของบล็อก A และตัวที่เราได้ก็คือทำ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  ชง แพะ มันแพะหรือแกะนะแพะดิแพะ เดี๋ยวเอาแพะตูดเหลืองเลยดู อุ้ยตาน้ำไม่ออกเลยเหรอถามจริงนี่หมดไปบล็อกแรกไม่มีตาน้ำออกมาสักตัวเลยนะคะน้องแพะของเรา
ข้างบนนุ่มอ่ะนุ่มมาก
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดหกตัวของ
โอเคไหมคะ
ขายของตกอีกแล้ว แต่รายจ่าย
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้าน บล็อก A ที่เราเปิดมาได้นะคะก็จะมีหมูมีหนูมีแพะมีกระต่ายมีไก่แล้วก็มีหมานั่นเองครับผม
มีตัวซ้ำด้วย อ๋อไม่ซ้ำ
แต่กระต่ายน่ารักนะอันนี้พูดตรงๆเลยกระต่ายน่ารักมาก ตาร้องไห้ด้วย เงี้ยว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 มีเขี้ยวด้วยเห็นปะน่ารักจังเลยคนตามหาเยอะด้วยนะเนี่ยแต่ของแจงอะปีอะไรรู้ไหมของแจงปีนี้ แจงปีแพะได้แพะค่ะแต่หนูน่ารักจริงมีฟันด้วยเห็นฟันหนูปะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ความลุ้นนะคะบล็อก A ไปแล้วรอบนี้เป็นบล็อก B ซ้ำไหมให้ทายเอางี้ดีกว่า ทุกคนคิดว่าซ้ำไหมคะนี่เขาติดป้ายมาเลยบล็อก B เขาติดป้ายมาเรียบร้อยทุกคนคิดว่าแจนจะได้ตัวซ้ำไหมคะถ้าใครคิดว่าแจนไม่ได้ตัวซ้ำคอมเมนต์มาบอกหน่อยหรือว่าถ้าใครคิดว่าไม่ได้ตัวซ้ำหรอกพี่คอมเมนต์มาบอกตอนนี้เลยนะคะห้ามแอบโกงนะคอมเมนต์มาบอกก่อนเลยก่อนที่แจนจะเปิดละหนึ่งสองสามเปิดละมาค่ะบล็อก
เราเม้นไม่ได้
B ของเรานะคะกล่องแรกที่จะสุ่มขอเอาเป็นกล่องนี้แล้วกันอะ มา ไม่ดูการ์ด ไม่ดูอะไรทั้งนั้นแกะเลย หนึ่งสอง
นี่ไงตัวแรกเลย
บล็อก B จริงวะเนี่ยเขาแยกบล็อกกันจริงปะวะ
โอ้โหอย่างเยอะ
แกบอกว่ามันจะไม่ซ้ำดิ หน้าไม่เหมือนกันแต่ตาเหมือนกันเปี้ย สองสอง น้องสอง ยังไม่ต้อง
โอ้โห กระจายเต็มไปหมดเลยลูก
สตรอเบอรี่
เต็มไปหมดโอ้โห
ไม่ใช่หรอกอันแรกแต่
กระตุกแล้วกระตุกแล้วกระตุกแล้ว
มันคือแบบว่า
โกเลม
เฮ้ย
นี่ไง
เดี๋ยวนะขอดมมัน อืม
ออกมาหน่อยลูก
มันไม่กลิ่น
เพื่อนมึงนั่น
มันหอมจัง ขอโทษนะคะ อันนี้คือแยกแล้วใช่ไหม ว่าอันไหน A อันไหน B หรือว่าเขาแบบเขาปิดป้ายผิดวะ เฮ้ย บล็อกเลยเหรอ เราแยก A กับ B แล้วนะ
ทำไหม
ได้กลิ่นสตรอ อันนี้ได้กลิ่นสตรอเบอรี่ชัด หลับตาเดียวตาอยู่ โอ้โห สตรอเบอรี่หึ่งเลยแต่ไม่ใช่เป็นหมู อ้า อุ้ยตาย
นี่คือ
เฮ้ยตาน้ำจะได้ตาน้ำกิ้ง ทุกคนเห็นตาไหม อันนี้คือตาหายากมากๆของบล็อกซีในครั้งนี้นะคะ เป็นตาพิเศษทุกคนเห็นน้ำไหมคะ มันจะมีน้ำอยู่ในลูกตาของน้องหมูของแจง ดู เวลาเอียงน้ำมันจะหยดลงมาตามด้วยนะคะทุกคน น่ารักมาก
โห
เฮ้ย
มันเป็นเม็ดเลยนะดูดิ
ตาน้ำกิ้งแบบ
โจมตี
มันเป็นตาพิเศษเลยอะ และในรอบนี้นะคะแจงได้น้องหมูตาน้ำกิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
save ไว้
เป็นตัวแรกที่แจงได้เลยเพราะว่าปกติ
เดี๋ยวผม save ไว้ตรงนี้ดีกว่า
เออมันยังไม่มาเนาะตาน้ำมันเนี้ยโอ้โหน่ารักมากเลยอะ
แต่รู้สึกมันมีในสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีแต่คงหายากน่าดูอะเพราะว่าสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังได้ secret มาแจงก็ไม่ได้ตาน้ำกิ้งน่ารักจังเหลืออีกสามกล่องค่ะสามกล่องสุดท้าย มาค่ะทุกคนหนึ่งสองฮึบ ไม่มองไม่มอง และตัวที่เราได้ก็คือ
เสือ
ไม่ซ้ำ น้องหมา
ได้เวลาล้างบาป
น้องหมา
นี่เป็นหนึ่ง
นี่คือน้องหมา
ไม่มีไม่มีชุดเกราะไม่มีชุดเกราะไม่มีชุดเกราะ
นะ ที่มัน
เออ
มีความสวยความสวย
เออ
แล้วก็มีหางด้วยนะ
โจมตีเอือก
หางมีหาง
เอย
ไม่ซ้ำหนึ่งตัวกล่องรองสุดท้ายของบล็อกบี
เอือก กูเดสมอเล่ต่อหน้าไอ้พวกเปรต
อยากได้งูอ่ะ ซื้อมาสองอันนี่คิดว่ามันต้องมีอันนึงที่แจงได้งูแจงจะไม่ได้จริงหรอ
กลายเป็นอาหารให้มันซะแล้ว